ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน หรือถึงยุคคนไม่ค่อยดีปกครองบ้านเมือง
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580
ตั้งใจจะพักสายตาตามหมอสั่ง หลังจากฉีดยาเข้าไปรักษาความเสื่อมของเยื่อตาตามวัยเป็นครั้งที่ 2 แต่พอกลับมาได้ยินข่าว ตำรวจทุบหม้อข้าวตัวเอง ปล่อยของเน่าออกมาแฉแบบไม่ไว้หน้าใคร บรรดาหัวหลักหัวตอที่นั่งประดับอำนาจรอบๆตัว ในและนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดูเหมือนไม่อยากเข้าไปขัดขาฝ่ายไหน ปล่อยให้ฝ่ายพญาอินทรีบินหาเหยื่อเลือกล่าตามจิกกิน เฉพาะแต่เหยื่อที่ต้องการ ต้องไม่รอดแน่ พลิกไปพลิกมา หม้อข้าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เริ่มแตกกระจุย มีกลิ่นเน่าลอยตามลมออกมา แหลกลานไปทั่วก็ถ้ามองแบบคนนอก พอเดาออกบอกได้ว่า สงครามแย่งอำนาจครั้งนี้ มีแต่เสื่อมกับเสียหาย ถึงขั้นเลวร้ายที่สุดในรอบ 163 ปี ที่เรามีตำรวจในปัจจุบันนี้ ภายใต้อำนาจนายกคนที่ 30 เศรษฐาทวีสินคุมบังเหียน การบริหารของบิ๊กต่อเต่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่โตขึ้นมาตามอำนาจนายสายตรง ที่หารอยช้ำไม่มี มีแต่หูของท่านถูกลมปากเป่าใส่อ่อนไหวไปตามแรงลมของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด วาบวิวไปหน่อย ยุคท่านยังไม่ปรากฏผลงานเข้าตาประชาชนเป็นชิ้นเป็นอันให้ประชาชนชื่นชมเอ่ยถึง ก็ดูตามเนื้อผ้า เวลาที่ท่านจะต้องนั่งดู ผู้ใต้บังคับบัญชา ฝ่ายพญาอินทรีที่คอยล่อเหยื่อเลือกล่า กับฝ่ายตามล่าตามฆ่า เก้าอี้ท่านตัวนี้ นั่งต่อไปเหมือนถูกไฟลนก้น หลังมีข่าวล่าสุดหลุดออกมาในด้านลบไปเรื่อยๆ ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง กับอีกความรู้สึกในอาชีพ คนเคยเป็นนักข่าวสายตำรวจมาก่อน อดเป็นห่วงไม่ได้ การที่ตำรวจประกาศทุบหม้อข้าวตัวเอง เพื่ออะไร เพื่อให้คนไทยทุกคนรู้ อาชีพตำรวจปัจจุบัน มันชั่วถึงขั้นต้องล้างบาง ออกไปมากกว่าครึ่ง แล้วมันจะกลับมาดีขึ้น ก็ยังมองไม่เห็นชัดเจนตรงไหน ที่เห็นต่างฝ่ายต่างชี้หน้าใส่กัน พวกมึงชั่ว พวกกูเก่ง สรุปสั้นๆ ด้วยใจห่วงใย ในแผ่นดินคนดี ปกครองคนไม่ดี มีใครสักคนที่พอจะเป็นคนกลาง เข้ามาเจรจาศึกครั้งนี้ มีไหม หรือปล่อยมันไป ใครใหญ่ใครอยู่ ก็เชิญทุบหม้อข้าวให้แตกละเอียดไปเลย หรือไง หรือถึงยุคมีแต่คนไม่ค่อยดี ปกครองบ้านเมืองอย่างนั้นหรือ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน